สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ขายบ้านแถมสัญชาติ คำคำนี้นี่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะครับ อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมก็เลยหยิบคำคำนี้แหละครับขึ้นมาเป็นหัวข้อในวันนี้วันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ค่อยคุ้มค่าเน็ตหน่อย แม่อภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือว่า เสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดย ไม่มีการลงมติวันที่2ซึ่งเป็นวันสุดท้ายเนี่ยนะครับดูแล้วมีสีสันขึ้นมานิดหนึ่ง เอาละครับแม้ว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้วิธีการลักไก่เอาข้อมูลเก่ามาซักฟอกรัฐบาลก็ตามทีนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับเวทีนี้เนี่ยแม้จะเรียกกันติดปากว่าซักฟอกโดยไม่ลงมติแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ญัตตินะครับไม่ใช่ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลไม่ใช่ แต่มีไว้เพื่อให้ฝ่ายค้านเนี่ยถามครับถามและก็ถามนะครับถามข้อเท็จจริงจากรัฐบาล ทีนี้เมื่อรู้แล้วฝ่ายค้านก็เสนอวิธีการแก้ปัญหาให้รัฐบาลมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับโดยสาระสำคัญตัวบทในรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนี้ แต่ฝ่ายค้านไม่ได้ทำแบบนี้ครับ แต่ฝ่ายค้านเนี่ยกลับฉวยโอกาสนี้ซักฟอกรัฐบาลไปโดยปริยาย เพราะอะไรครับก็เพราะว่าข้อมูลที่นำมาอภิปรายเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่าครับ ข้อมูลเก่าจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อปีที่แล้ว แทบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ เป้าหมายคืออะไรครับ เป้าหมายของฝ่ายค้านเนี่ยคือต้องการจะถล่มรัฐบาลและก็หวังผลไปถึงการเลือกตั้งนะครับอย่างที่ย้ำกันมาตลอด แล้วเป็นไปตามที่ฝ่ายค้านเขาคาดหวังหรือเปล่า ใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำว่าหยิกเล็บเจ็บเนื้อครับ หรืออาจจะเป็นคำว่าถมน้ำลายรดหน้าตัวเองก็ได้นะครับ นั่นแหละครับมันคือผลที่เกิดจากการอภิปรายของฝ่ายค้านในครั้งนี้ กรณีของตู้ห่าวนี่ก็เหมือนกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยเละกลายเป็นน้ำเต้าหู้บูดเลยนะครับเพราะว่ามันพันกันไปหมดนั่นแหละครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าดูเหมือนว่าลุงตู่เนี่ยจะเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วจริงๆนะครับ ถึงได้กรีดสสฝ่ายค้านซะเวอะหวะเลยเลือดเนี่ยสาดกลางห้องประชุมสภา ลุงตู่บอกว่าอย่างนี้บอกว่า ผมรู้ว่าใช้ซื้อกิจการอสังหาริมทรัพย์ยกหมู่บ้าน แต่ไม่รู้ว่าบริษัทของใครนะครับ สำหรับรัฐบาลนี้เนี่ยไม่มีแน่นอนครับเรื่องการขายบ้านแล้วแถมสัญชาติเนี่ย ถ้าเกิดตรวจสอบให้ดีจะทราบว่าภรรยาของนายตู้ห่าวเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีบางคนบางพรรคการเมือง พูดแบบนี้แม่ก็ใบ้กินสิครับปะโธ่ ก็เลยไม่เห็นสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาตอบโต้สักคนเลยนะครับว่า SC Asset เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ หรือไม่ก็ตอบโต้ว่าไม่ควรจะมีการพาดพิงบุคคลที่3นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมสภาไม่ควรนะครับไม่มีเลยครับไม่มีใครพูดเลย กรณีตู้ห่าวเนี่ยมันคือความวิบัติของทั้งวงการการเมืองและก็วงการตำรวจ ถ้าเกิดจะถามหาคนรับผิดชอบก็นักการเมืองทั้งหมดนั่นแหละครับต้องเป็นผู้รับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดจะให้ลงลึกถึงคนที่สร้างตู้ห่าวขึ้นมาเป็นใครเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าคนที่แผ้วถางทางให้กับตู้ห่าวเนี่ยเป็นใคร เอาแค่กระบวนการขอสัญชาติเอาแค่นี้ก็พอจะรู้เช่นเห็นชาติกันแล้วนะครับ ไล่เรียงกันอย่างนี้ครับวันที่3สิงหาคม 2554 ยื่นขอแปลงสัญชาติไทยกับกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ ผ่านขั้นตอนของอนุกรรมการกลั่นกรองไปถึงคณะกรรมการกลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติเมื่อวันที่18มิถุนายน 2556 ผู้ที่อนุญาตคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามท.1 ในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนั้น ก็คือจารุพงษ์เรืองสุวรรณ จารุพงษ์เนี่ยอนุญาตให้หาวเจอตู้แปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทยได้หมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าขั้นตอนขอสัญชาติของตู้ห่าวเนี่ยมันจบลงในปี 2556 นะครับ 2556 นะครับส่วนขั้นตอนประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเกิดขึ้นในยุครัฐบาลคสช.พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นคนลงนามแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่3ธันวาคม 2557 คือถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนขอสัญชาติธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับจะไปผูกโยงกับพรรคเพื่อไทยเขาได้ยังไง แค่นี้โยงไม่ได้หรอกครับไม่ได้เด็ดขาด แต่หากแทรกตัวละครอื่นๆเข้ามาโดยเฉพาะวัฒนารีคำนินซึ่งจดทะเบียนสมรสแล้วก็แต่งงานกับตู้ห่าวเมื่อปี 2555 เนี่ยพอแทรกเข้ามาปุ๊บ เราจะพบว่ามันไม่ธรรมดาสิครับ เพราะว่าการแต่งงานกับสาวไทย ที่ชื่อว่าวัฒนารีคำนินนี่เองนะครับที่ตู้ห่าวเนี่ย นำไปยื่นขอสัญชาติไทยไปเป็นเงื่อนไข วัฒนารีคำนินวันนั้นเนี่ย ก็คือพันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีกรชายานันท์วันนี้แหละครับ พันตำรวจเอกหญิงวัฒนารีเป็นลูกเลี้ยงของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานซึ่งเป็นลูกเขยของพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก เพราะฉะนั้นมีศักดิ์เป็นหลานครับ เป็นหลานของพลตำรวจเอกประชาแล้วพลตำรวจเอกประชาเป็นอะไร เป็นรองนายกรัฐมนตรีครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยนะครับและก็ร่วมคณะรัฐมนตรีเดียวกันกับจารุพงษ์เรืองสุวรรณซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลใหม่นะครับเป็นข้อมูลโคตรเก่าเลย ก็เลยแปลกใจไม่หายนะครับว่าทำไมล่ะครับทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังจะเอาเรื่องของตู้ห่าวมาใช้เป็นเครื่องมือในการหาเสียงอีกเพราะอะไร ขายบ้านแล้วแถมสัญชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นเรื่องของคนในวงการนะครับคนนอกเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับ ส่วนคนในวงการเดียวกันเนี่ยเขารู้กันมานานแล้วนะครับว่าใครเป็นใครแล้วใครทำอะไร ยิ่งประหลาดใจซ้ำซ้อนขึ้นไปอีกนะครับคือนอกจากจะพูดเรื่องพูดหมาหมา พูดเรื่องสตรีปากหมาพูดเรื่องเตี้ยหลังม็อบก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีประเด็นการตั้งเลขาธิการปปง.กล่าวหาว่าเป็นการสืบทอดอำนาจของรัฐบาล ก็ไม่ทราบว่าสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเห็นอะไรในปปง.เข้าถึงได้ตั้งเป็นประเด็นโจมตีว่าลุงตู่เนี่ยใช้อำนาจผูกขาดแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงใช้เป็นเครื่องมือเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุน ทุกวันนี้เนี่ยปปง.เขาทำหน้าที่ปกตินะครับ ไม่เหมือนกับยุครัฐบาลทักษิณนะครับที่ใช้ปปง.เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วก็กลั่นแกล้งกระทั่งสื่อมวลชน ถ้าพูดถึงเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงเพื่อสนองอำนาจทางการเมืองเนี่ยนะครับลองย้อนกลับไปดูสิครับย้อนกลับไปดูยุคของรัฐบาลระบอบทักษิณนะครับชัดเจนกว่าใครเพื่อนเลย เช่นชัยสิทธิ์ชินวัตรขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบก เช่นเพรียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ที่ใช้อำนาจย้ายผิดพลาดเนี่ยก็คือกรณีของถวิลเปลี่ยนสีเห็นไหมครับ ขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าประหลาดใจอย่างที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยทำไมซัดแค่2ปอเท่านั้นแหละครับ ประยุทธ์กับป๊อกเท่านั้นนะครับส่วนปอป้อมเนี่ยละอองน้ำลายยังไม่โดนเลยนะครับ หรือที่เขาลือกันมันจะเป็นเรื่องจริง ขายอุ้งอิงแถมปอป้อมด้วยหรือเปล่า น่าคิดนะครับ